My big and body phone นี่นะบูเลยเดดดดดูเลยวัดดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบวัดดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์มาใหม่ที่มีชื่อว่า Splitgate นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว FPS นะท่านผู้ชมมาใหม่เลยนะครับอันนี้มันเปิด beta นะใน Steam นะท่านผู้ชมนะสำหรับคนที่ อยากจะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนว FPS นะท่านผู้ชมนี่โหมาใหม่อันนี้ผมกำลังแบบซ้อมอยู่นะครับเป็นแบบ tutorial สอนอยู่ไปคนดู Come on man bro วู้ฮู้อะไรเอา shift C โอเคอืสนี่สไลด์นะครับระบบสไลด์เหมือนเกม FPS ทั่วไปคนดูนะครับไม่ยากเกมนี้
Nice move.
แต่จุดเด่นของเกมนี้จะเป็นแบบการเปิด
Next up, portals.
gate นะท่านผู้ชมนะ
Let's see what you can do.
ปึ๊บเข้าไปอีก gate เนี่ยทะลุเข้าไปยิงได้นะครับท่านผู้ชม ย่อ นี่อะไร ปึ๊บอ้าว อ๋อกด E อ๋อต่อย gate ให้ gate มันพังโอเคเพื่อสลับฝั่ง อือ อ๋อยิงใส่ตรงนี้โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวยิงใส่ตรงนู้นหรือเปล่า อ๋อนี่ยิงใส่ gate อย่างนี้ ยิงใส่พื้นที่ต่างๆได้เหรอ โอเคไป โอ้โหโคตรเท่ นี่ portal ได้นะครับปิด portal ได้เปิดยิง E เพื่อเปิด gate นะครับกด Z เพื่อปิด portal อย่างนี้แล้วกด Z เพื่อปิดได้
Hey, you're a natural.
ปึ๊บวู้ฮู้
Now, time to practice your combat. Portal up and then get the kill.
ไหน ปึ๊บฮะมันอ๋อมันต้องยิงสองที่เหรอหรือยังไง
Hey, you're a natural. Now, time to practice your combat.
อ๋อโอเค
Portal up and then get the kill.
ไหนมาให้เราทำอะไร นี่ยิงเพื่อเปิด gate ได้
You're a natural. Now, time to practice your combat.
โคตรเท่คนดู
Portal up and then get the kill.
ปึ๊บ get the kill กด V นี่เพื่อตีระยะใกล้ yeah baby กดยิงซ้าย สวยครับ ยิงเป้ามันจะใส่ไหมยิงเป้าออกเหมือนCSGO หรือว่า Valorant เลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ย สวย กด G คืออะไร G นี่ ระเบิดเหรอ โอเครู้เรื่องอ๋อเกมนี้จะเป็นแบบเปิด gate อะเหมือนในนั้นเลยอะเหมือนในที่ผมเคยเล่นน่ะ นี่อะไร portal เหรอ ปึ๊บอ๋อนี่ <laughs> ฮ่าโคตรเท่นี่ยิงทะลุได้ยิงทะลุ gate ได้คนดูโอเคกด Q โยนระเบิดไป อ๋อเป็นโล่กันนะครับ ปึ๊บ นี่โอ้โหโคตรเท่ บ้ากายโรโบกาย ลา
Don't forget to communicate.
เอาเว้ยเอาเว้ยกด T เพื่อคุยแชทกด B กด B ค้างนะเพื่อเลือก
Practice is almost over.
วงอาวุธ ได้
Just one more move to try.
ว้าว one more time นี่ กด E เพื่อเปิด gate ครับยิงเข้าไปใน gate เหรอ ไม่อ๋ออย่างนี้โอเค ปึ๊บ แล้วยิงเข้าไปใน gate เหรอ เฮ้ยโคตรเท่ ยิงปืนทะลุ gate เลยด้วยอ่ะ ปิ้วฟู ฟูเอาวะเอาวะตึงจัดเฮ้ยอ๋อกระโดดลงไปในหลุมเหรอปั๊บ เย้ โคตรเท่ เรียบร้อยฮะมา tutorial เสร็จแล้วครับ
Oh, that is how you do it.
นี่ เตรียมตัวได้เล่นจริงนะฮะท่านผู้ชม
Nice work.
My Big กันมอเลสปอร์ดนามันบิวไรเลสปอร์อะไรจะชิวไรนี่มาแล้วครับไปคนดูเตรียมตัวนะครับทีนี้ นี่เป็นในส่วนของหน้าต่าง นะครับหน้าต่าง เจ้าตัวเกมนะท่านผู้ชมนะล็อบบี้นะครับอันนี้ นี่มีสายให้เล่นด้วยนะโอเค นี่ปืน skin ปืนนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย My Book เป็นนามาสปอร์นี้24โทกไรอารีนาควิกเพย์โอเคไปลุย บากายโลโบกายล่าบากายเล่ ฮ่า ลุยฮะ เอาละมาและเว้ยโอ้ยเกมนี่มันจะเหมือนกับแนวApex Legends หน่อยๆนะท่านผู้ชมนะผสมกับเกมนั้นที่ผมเคยเล่นนะครับนี่แต่ละตัวก็จะมีสายอาวุธไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ นี่เลือกได้นะครับนี่ แต่ละตัวนะจะแบบแตกต่างกันนะครับ โอเคผมเอาตัวนี้ละกัน มี loadout หนึ่ง loadout สองเลยนะอันนี้จะเป็น snipe นะผมใช้ในกัน Trailblazer นี่ ไปพร้อมครับ วู้ฮู้ Take it easy bro นี่อันนี้เป็นหน้าล็อบบี้นะ ไปเตรียมตัวครับตอนนี้ ลุยทีม 4 นะอันนี้
Zone.
Rock and Roll
5, 4, 3, 2, 1.
ไป
Round 1.
ขอถ่ายรูปก่อนคนดู
Time to go out there and show what you got.
นี่ อุ้ยภาพสวยมากเลยผมปรับภาพสุดเลย นะ
Smash it. Find the zone and capture it to score.
ไปลุยฮะ ไหนว่าทีม
Zone active.
โซน active โอเคนี่น่าจะเป็นยึดโซนนะท่านผู้ชมนะ มาชิกกันนะมาดิ สปอร์ดาดาวีอะไร
Started the capture. Good work.
Zone contested.
สวยล่วงหนึ่ง โคตรตึง สวยโคตรตึงยูฮูเดี๋ยวกิน easy
New power weapon in the arena.
สวย โคตรโหด
The teammate is attempting a capture.
สวยเก็บสองอุ้ย
Capture in progress. Good job.
อ้า เฮ้ย
Your opponent is going for a capture.
สายประจันครับคนดูไปลุย เปิดเกตได้ไหมฟึบ เปิดไม่ได้ว่ะตรงนั้นเฮ้ยมีสปิดปืนดีผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนดีนะ สวย สวยล่วง
Opponent is going for a capture.
Payback.
มาดิ
Double kill.
สวยล่วงสอง
Triple kill.
โคตรเอา รับตำนานรับตำนาน เฮ้ยมันมี snipe อยู่ตรงนี้คนดู
Your opponent is going for a capture.
ได้อยู่ได้อยู่ มันยึดแล้วข้างบนนะเฮ้ย
Zone lost.
ปั๊บ ดึง
They secured a capture. Let's turn things around.
ดึง
Zone incoming.
มาดิ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นอยู่ตอนคนดู <laughs> แม่งอยู่ไหนวะเฮ้ย ไปไปไป
Zone active.
มันทำไมพี่ไม่ยึดจุดยึดอะไรเลยนี่ไง โอ้โหแม่งยิงชาร์จซะด้วยปืนนี้
Your opponent is going for a capture.
นี่เนี่ยล่วงล่วง นี่เนี่ยล่วงสวย
Heating up.
เก็บสามเก็บสาม นี่สวยล่วงโอ้โหสองนัดล่วง ยิงเปิดไว้ก่อน ยึดครับปั๊บ เนี่ยที่จริงเราต้อง
You're captured. Try to hold on.
ยึดไว้นะเนี่ย สวย ออฟไลน์ เอาว่ามาดิ มาเช็คกันนะบอดี้สปอร์ตนะมาดิวไหลดิวไหลสวยเฮ้ย บ้าเอ้ย
Opponent is going for a capture.
เดี๋ยวปรับFOV ก่อนนะคนดูปรับ FOV ได้ ขอความเร็วเมาส์นะผมปรับใหม่ด้วย ความเร็วไหมเมาส์อยู่ใน sensitivity โอเค เอาลง 2.3 พอนะคุณดูนะ เอาลงช้าๆหน่อย
Watch out, enemy is going for a capture.
วิดีโอ full screen โอเค มานี่แหละ
Round
อ้าวแพ้
We lost that round, but we're still in it.
สวย เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ เอาตัวใหม่ดิคนดูไอตัวนี้ปืนน่าจะ work ป่ะ มี loadout หนึ่ง loadout สองด้วยนะผมเอาขอเอาแบบปืนกลดีกว่า จริงๆ snipe มันก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยมี perk ให้เลือกใช้ด้วยนะครับ add perk ได้ Yeah มาเช็คกันนะมอนิสปอนนะมันดับบิลเลยฟอนทรีย
2.
one ไป
Round 2.
ไปครับที่จุดนู้นนะฮะ เนี่ยไม่ค่อยมีใครเปิด gate หรอกนะคุณดู
Zone is hot.
สวยล่วง สวยต้องยิงหัวนะคนดูเข้าจะเข้าดีหน่อย
You started the capture. Good work.
สวย ผมจะไม่ค่อยขึ้นศูนย์เท่าไหร่นะคุณดูนะ มันแม่นอยู่แต่ว่ามันแบบมันยิงไม่พิ้วมันลากยาก สวยล่วงอุ้ยปืนนี้แม่งแรงจังวะ
In the arena.
เฮ้ยปืน legend ปืน legend ปืน legend ระดับตำนาน
Zone captured.
That's a good catch.
สวยสวยเก็บสองโคตรเอา มาดิ
Double kill.
Double kill bro กระสุนหมดแล้วว่ะคนดู เฮ้ยโอ้โหโดนสไนใครวะ มาลุย
Zone is active.
ปึ๊บ เอาดิ
Opponent is going for a capture.
วิ วิโอ้โหอยู่ข้างหลัง มาเอ้ย ไปไปไปลุยลุยลุยยึดหน่อยยึดหน่อย ยิงเกตครับ ต้องยิงสองรอบนะคนดูในการเปิดเกต
Opponent is going for a capture. Your teammate is attempting a capture.
เอาดิ
Watch out, enemy is going for a capture.
สวย สวย
Double kill.
skill ได้ครับคนดู
Payback.
Your teammate is going for a cap.
สวยแตกแตกแตก แตก
Might need an assist.
Heating up.
สวยแตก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 
Capture in progress. Hold your ground.
สวยแตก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  โลกเอาเอ มู
Teammate is going for a cap. Might need an assist.
Zone contested.
เอาดิ
You won the round.
เอาคืนเอาคืน มาเช็คกันมอเดสปอร์เดดบีเลยนี่นอไม่ได้กันบีเลย
That's a win for the round.
มาดิโหปืนแม่งแรงว่ะตัวเนี้ยเอ็นทูดดิอารีนานี่นั่นก็น่าจะโหดเหมือนกันนะคนดูนะ Assault Rifles ลองดูตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไง Yeah come on it's baby very good boy มาเช็ค NMR this ball ลุย
5,
5 4 3 2 1 go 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 ผมยิงไว้ก่อนอันหนึงนะครับไว้เข้าวาร์ปไม่นานเราเกิดใหม่
4, 2, 1. Zone is active.
โอ้โหดีดีดีปืนนี้ดีดีจัดดีจัด
Your opponent is going for a capture. Your teammate is going for a capture.
เป้าไว้ก่อน สวย สวย แล้วกด spacebar ค้างได้ด้วยนะคุณดูนะมันจะพุ่งขึ้นสูง
Double kill. New power weapon in the arena.
สวย
Teammate is going for a capture.
ยังยิงไม่ได้อีกตัวนี้ ยืดอยู่ยืดอยู่เพื่อนสวย มาเช็คอินเตอร์เบล ดิสบอล
Got a capture. Keep your composure.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ตายนี่ไหมตัวนั้นน่ะเฮ้ยมันไม่ตุย วะ
Zone is hot.
สวยโดนอยู่หุ้ย
Double kill.
สวย very good
Your teammate is attempting a capture.
เฮ้ย ยิงปิดก่อน
Zone contested.
โอ้ข้างหลัง มา บู
A teammate is going for a capture.
ผมต้องไป ยิงดันไว้ก่อนนะครับ
Help them out.
Zone contested.
สวย
Round.
yeah มาชิคกันนะมอเนสบอลบินไร ฮ่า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 เฮ้ยตัวนี้โหดคนดูผู้หญิงตัวนี้โหดเลือก perk ได้ด้วยนี่มา perk ผมยังไม่มีมานะครับอันนี้ของ semi-auto โอเคกระสุน โอ้เราใส่ของแต่งได้ด้วยนะครับเกมนี้ โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เฮ้มาชิคกันนะบอริสบอ
5, 4, 3,
3 2 1 go
2, 1. Match point.
ดึงก่อนเลย
Zone is hot.
Your teammate is attempting a capture.
สวยโอ้โห easy จัด ฝั่งนู้นมันมีคนอยู่นะคนดูนะผมบอกเลยให้ สวย
Double kill.
สวย
Triple kill.
triple kill
Heating up. New power weapon in the arena.
Vitality
Zone captured.
จูนอ๋อตัวนี้สแกนได้นะสแกนใน area
Counted. Strong capture.
สวย
Double kill.
สวยเก็บสอง
Triple kill.
โรย ammo อ่ะ เฮ้ย สวย ว้า
Zone is hot.
แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่กลางโล่ได้นี่คนดู ผมจำได้ skill มันเมื่อกี้เนี่ย สวยล่วง
Your teammate is going for a cap. Might need an assist.
สวยล่วง easy กูยิงอย่างเดียวนะคนดูวันนี้ สวย
Zone contested.
Your teammate is going for a cap. Might need an assist.
สวยล่วง สวยล่วง
Victory.
ยาฮู โคตรมันคนดูเกมนี้ เอ้ยจะได้ว่ะกระโดดยิงรัวๆมัน
Amazing work out there. Step up and
จะเหมือนแนวอะไรมะฮาโลนะ เหมือนแนวฮาโลมากเลยนะครับโอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกมSplitgate นะฮะท่านผู้ชมนะSplitgate 2เป็น beta นะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้แล้วกันน้องคนดูไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้ด้านล่างครับอย่าใต้คลิปนะฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู